อย่างเช่นนะครับพ่อแม่เป็นมีบัตรเลขประจำตัวศูนย์ศูนย์นะครับหรือพ่อแม่มีเลขบัตรประจำตัวเป็นเลขศูนย์แต่ไม่ใช่ตามกลุ่มยุทธศาสตร์หรือเป็นชนกลุ่มน้อยอื่นๆนะครับลูกเรียนจบระดับปริญญาตรีนะครับและก็มีใบสุติบัตรนะครับหรือมีหนังสือรับรองการเกิดก็สามารถขอสัญชาติไทยได้นะครับผม และกลุ่มที่สามนะครับก็คือบุคคลไร้รากเหง้านะครับก็คือเป็นบุคคลที่พ่อแม่ทอดทิ้งตั้งแต่เยาว์วัยนะครับและก็ต้องมีหนังสือรับรองจากพมจ.หรือพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะครับรับรองเป็นหนังสือมานะครับและอันที่สองก็คือมีสุติบัตรหรือมีหนังสือรับรองการเกิดนะครับก็ สามารถขอสัญชาติไทยได้นะครับและก็ต้องสำเร็จ การศึกษาไม่น้อยกว่า ภาคบังคับของการศึกษาไทยนะครับก็โดยรวมๆก็คือต้องจบมัธยมศึกษาปีที่สามเป็นอย่างน้อยนะครับในเรื่องของการยื่นอันนี้คือเป็นกลุ่มที่สามนะครับและกลุ่มสุดท้ายครับเป็นกลุ่มที่สี่ครับกลุ่มที่ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศนะครับกลุ่มคนนี้ก็คือต้องมีหนังสือรับรองการเกิดสุติบัตรและทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศนะครับเป็นที่ประจักษ์และมีหน่วยงานในระดับกรมรับรองนะครับถึงจะขอสัญชาติไทยเป็นกลุ่มที่สี่ได้นะครับครับผมหากเนื้อหานี้นะครับที่ทนายบอลได้มีโอกาสแบ่งปันแล้วก็มา พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายการขอสัญชาติไทยเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับก็ขอกำลังใจในเรื่องของการกดหัวใจแล้วก็ติดตามแล้วก็แชร์ให้หน่อยนะครับก็จะได้เป็นกำลังใจในเรื่องของการทำคลิปแล้วก็มาพูดเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายสถานะบุคคลและสัญชาติให้กับทุกๆท่านที่ติดตามทนายบอลอยู่นะครับขอบคุณครับ